มามาจะพาตุนไปซื้อชุดนักเรียนไปโรงเรียนครับไปไหม
ไปรับเจ้ไหม แต่ว่าไปโรงเรียนด้วยนะ
ทำไมอะครับ
ตุนจะให้มาไปทีละ ทิศแล้วก็เจ๊ไปโรงเรียน
มาไปที่พิลาทิสโอ้
แล้วตุนไปไหน
และตุนก็ไปโรงเรียน
แล้วตุนจะไปไหน
แล้วน้องคุณจะไปไหนอะ เจ๊ไปโรงเรียนมามาไปที่พิลาทิสแล้วตุนอะ
ตุนไปไหนครับ
ไปโรงพยาบาล
ไปทำไมโรงพยาบาล
อ๋อตุนอยากฉีดยาเหรอ
ใช่แต่ว่าตุนร้องไห้
ตุนตุนชุดนักเรียนเอาชุดเอากระโปรงดีไหม
ได้คือโรงเรียนผู้ชาย
กระโปรงแล้วเดี๋ยวป้าทาแก้มเขียนคิ้วยังเอาไหมผมยาวด้วยเอาไหม เด็กเด็กหญิงคุณคุณเอาไหม เด็กหญิงคุณจังไหม
เลือกให้ ป
มา
วันนี้มาทำอะไรครับ
ตุนตุน
ตุนจะใส่ชุดนี้หรือชุดนี้
ตุนเอาชุดนี้ไหม
หรือชุดนี้
เอาชุดนี้ดีกว่า
โอเค อ่ะไปปล่อยเดี๋ยวมาขอเทียบข้างหลังก่อนหันหลังสิหันหลัง อันนี้เนาะ ใหญ่ไปเลยเนาะอันนี้เล็กนะ อันนี้ก็พอดีตัว ยายเอาไหน
อันนั้น อันใหญ่เดี๋ยวเขาก็โตเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ยายช่วยดูไซส์ให้หน่อย
วันนี้ที่นี่ชุดนักเรียนนะลูกเอาเทียบยังไงเอาถือยังไง ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ ใส่อย่างนี้โอ้โหหล่อไหมลองเร็ว ลองชุดไหม เอามาแขวนไว้
เราอยู่ในนี้
ใช่จะลองไหมคะ เอาตามมา กางเกงมันหลวมว่ามันมีที่รัดนะ
ว้าว
กางเกงหลุด
คนไม่อยากไปโรงเรียน
โอ้โห เอายายดึงกางเกงยังไม่ไปยัง
ไม่อยากมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไป
เหรอเนี่ยแล้วมันดูไม่ทรงไม่เสียไปหรอมัน
ไม่เสีย ใส่ซื้อเผื่อ
อ๋อเราไม่ชินเพราะว่าบูมใส่ชุดนี้นี่นะ ตุนผู้ชายอะไรเขาบ้าดูกระจกขนาดนี้เนี่ยฮะ
ไหม
เพิ่งเกิดไม่ใช่หรอเขาต้องเรียนแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่ แบบนี้หล่อไหม แบบนี้เท่ไหม
ตุนสวยจังเลยอ่ะ ตุนสวยจังเลย
ไม่สวย
ไหนยิ้มหล่อก่อนยิ้มหล่อยิ้มไง ยิ้มหล่อยิ้มหล่อให้ป้ากัน ยิ้มหล่อยิ้มหล่อยังไงยิ้มหล่อ ทำไมถ่ายรูปตุนมันถ่ายยากถ่ายอย่างนี้นะ
<laughs> ยิ้มแล้ว ไปรับเจ๊ไปแล้ววิ่งมาแล้ว
เข้าแก๊งแล้วเข้าแก๊ง
ยิ้ม วันนี้เราไม่ได้ไปอีนี่วันนี้เราไปเรียน
ไปเร็วไปเร็วรีบไปเร็ว อ่ะไปไปไป
ไปเร็ว
เห็นแล้ว ไปเร็ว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 